ครับ สวัสดีครับ ครับ คลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วครับ ผมพันธ์นะครับ วันนี้มี ทรัพย์ สวยๆย่านลาดพร้าวมาเสนอนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว 46.5 ตารางวานะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ แล้วก็ครัว ซักล้าง มีพร้อมนะครับ อยู่หมู่บ้านสังสิทธิ์ โชคชัย4ลาดพร้าว นะครับ ราคาขาย ค่อนข้างถูกครับ เกือบจะราคาประเมินที่ดินเลยครับ คือ 4,800,000 บาท เจ้าของต้องการขายเพราะ จะไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ฉะนั้น ปัจจุบันนี้ย่านโชคชัย4นี่ ตารางวาละแสนกว่าขึ้นนะครับ เข้าไป จากถนนลาดพร้าวก็ประมาณสักกิโลเศษๆนะอยู่ถนนโชคชัย4หมู่บ้านนี้ก็ เงียบสงบร่มรื่นนะครับไม่มี อะไรที่ เกิดทึกโคมสามารถอยู่ได้อย่างสบายสำหรับครอบครัว นะครับ ยังไงก็ลองมา ติดต่อสอบถามนะครับถ้าสนใจก็มาพูดคุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ เรายินดีที่จะ พาท่าน เยี่ยมชมแล้วก็พบกับเจ้าของเลยครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดที่กระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ